ก็กราบสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เข้ารับชมทางช่องฟูเฟื่องนำโชค มื้อนี้ก็มา มาหาพี่หาน้อง มาได้มีโอกาสมามื้อนี้เป็นวันที่อ่าสิบเอ็ด กรกฎาคม เออมื้อนี้เฮามาที่วัดกุดแห่กันเนาะครับเนาะกับปู่นาคพูนปู่นาคกำหากำลังหาบาทเล่ไรอยู่ ส่วนมากมันสิมาอยู่หม่องน้ำเป็นแปดนี่สิลอกขอบปูนนี่
แม่เห็นแล้ว เห็นแล้ว จะเฝ้ากูได้ให้ขอมึงนะ
เอามาเบิ่งเด้อครับเด้อทางพุ่นพ่อแล้วครับพุ่น
ไม่ยังเห็นหรอบ่
บ่แม่น
ใช่ผู้ใดเห็น ใช่ผู้ใดเห็นอ่ะ
พุ่นเด้อขยายพร
บ่ จะเฝ้าขุดได้ให้มึงนะ
พี่บักโจ๊กอยู่พี่
ครับมาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องว่านเลไล
คุณน่ะทางคุณกับมี
ใส่ล่ะ
ใส่
เออนั่นเห็นว่าเขาเห็นแต่เขาขึ้น
ใส่โอ้
อันนั้นเอาเองตั้งงานน่ะ
โอ้นี่มันเก่าโอ้ผมนี่
นี่ครับเห็นแต่เขาขึ้น
นี่ครับ
โอ้หาเขาพร้อมอย่างดี
เราหลายคนด้วย
ปาด
ง่ายกินกัดเอาก้นก้น
คนเป็นบ้างคนตัว
ใส่ใส่
ใส่เจ้าเห็นอยู่ว่าสามเขารุ่นน้ำแม่ฟ้อนหมุนกับพ่อสามเขาครับ
โอ้
นี่นี่นี่ลักษณะครับ
โอ้ขุดแม่บัดนี้
นี่ครับผม
พูดใจใดล่ะ
ขุดอ้อมอ้อมขุด
ขุดขุด
ง่ายขึ้นเออ
โอ้ย
อ้า
กดง่ายขึ้นเลยสักตัวลูก กดง่ายขึ้นเลยสักตัว
นี่เดี๋ยวตัวนึง นี่เดี๋ยว
ต้องเอาแม่น
บ่แม่น
เออนั่น
งัดขึ้นเลย
เห็นไหมครับ
งัด งัดขึ้นเลยกดเราก็งัดขึ้นเลย
นี่ครับทางนี้กับพ่อดิมาพี่เด้อหลายหลาย
อันนี้บ่แม่นเห็ดบ่แม่น อ่าได้แล้ว
นี่นะครับ
ได้ไป
อ้าวขึ้นมาไปครับขึ้นมาไป ได้ขึ้นมาแล้วครับตัวหนึ่ง
พี่พี่มางัดอ่ะพี่
นี่ครับให้แม่คู่จับครับแม่คู่ครับ
โอ้นั่นก็
อ้า
อ่ะ
มันคือนิ่มๆอยู่
นิ่มๆครับ
เขางามงาม
นั่น
มันกำลังขึ้นไหมครับ
เนาะเขางามงาม
จีเออ
เขางามค่ะ
กำลังขึ้นไหมกำลังขึ้นไหม
โอ้เป็นจังซี่บ่
นั่นนั่นไปค้นเอาตัวตัวกับพี่นางนั่น
นั่นละแม่น
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเขางามค่ะ
ใช่เลย
ใส่ใส่
แม่นแม่นอันนี้ก็แม่น
โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ
นี่แม่นบ่นี่
แม่น
นี่แม่นบ่นี่
เออแม่นแม่นซับแม่บัดนี้ซับแม่
แม่น
เดี๋ยวลองลองลองมันแม่นบ่
นี่ก็แม่นนี่
แล้วเราพออยู่หั่น
นี่
แม่น
เออเออนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
บ่แม่นนะเจ้าพ่อสามอันเด้อ
ออกก่อนเด้อออกก่อนเด้อ
ฮะ
นี่เอาไม่ค่อยมาแม่นบ่เนี่ย
นี่นี่นี่
เอาบอกคนละอัน
ว้าย
นี่
จะขาดเด้อ
พี่นั่งพี่นั่งครับ นี่แม่นแม่นแม่นเอา
งามงามงาม
กำลังขึ้นไม่เด้อเลย
ใช่ละอันที่อยู่บ้างหัน
กำลังออกนอนนี่เดี๋ยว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 
อันที่อยู่นี่ไหม
นี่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 
เออ
ครับครับแม่นเดี๋ยวออก
นั่น
อ้าวเฮ็ดจังซี่แม่จังค่อยเห็นนี่นี่นี่จังซี่นะเฮ็ดจังเลย
เดี๋ยวออกครับ ซองลงใกล้ๆ
กดลงไง
ตาลงใกล้
กดอยู่ เออนั่นงัดขึ้นโอ้
ว้ายอุ้ย
มันหักแล้วมั้ย
นี่เลยนี่นี่
นั่นเด้นั่นเด้
นี่นี่
นี่นี่นี่
ครับนี่ก็เห็นอีกแล้วนี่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 อีกครับนี่ทั้งนี่สามเขานี่
ทางนี้น้ำพ่อ
นี่นี่
เกือบเนาะ
นี่อีกจุ่มนึงนี่
ทางพี่อีก
เขาเงาเขาเงา
นี่เกือบ
เอ้ยนี่อันนี้
นี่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 คนน่ะ
โอ้ยอันใดเงาๆนั่นน่ะ
น่ะ
มามาอย่าบอกนะ
งัดขึ้น
เอาเอา
เอาของยายป้อนเห็นนี่ก็สามเขาฟูเฟียงเห็นก็สองเขา
ที่พุ่นอ่ะพุ่นนี่วะ พูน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 
ใส่ขุดเอาลง
แม่อยู่ทางนี้บักหลายแม่
นั่นน่ะทั้งหน้าทั้งหน้าพ่อใหญ่ฟูย่างตรงไปเลยมองไม่แม่นบ่
ว่าเพิ่นเห็นนี่นะ
ผู้นักท่านเห็นมาเนาะบัดนี้
บ่บ่ท่านเห็นอยู่
เห็นสองตัวสามตัวแล้วเด้อขน้อย
บ่
โอ้ยเป็นคนใดยังขาด
ดิ่งแม่อย่าดิ่งแม่อย่าดิ่งแม่
ยังว่ามาทั้งผีมันยังสิไร
ไปคารวะก่อนเฮาขุดขุดขุดเอา
หาเบิ่งเด้อเขา เอาเอา ขาดเก่าได้
โอ้ยหลายอยู่ครับหลายเรื่อง
บ่มีเขาบ่งาม
นี่นี่นี่แม่งพี่
ก็ขึ้นไม่เนาะ
เออ
นี่หำเอ๋มากวนเอา
ครับครับ
นี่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 
นี่ มากวนเอา
ตกน้ำมัน ตกน้ำมันก็เห็น
อู้หลาย
วาสนาเด่นบ่ได้ตาข่อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิหาให้จักตัว
ไปเยอะอย่างเป็น
บ่เออนี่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 เห็นว่าวาสนาเห็นเลยเด้อบาดนี่
แล้วบาด
มากวนให้เราแน่นี่
ครับเดี๋ยวรอสักครู่
เฝ้าไว้เอาไม้ซักไว้จังสิบ่หลง โอ้แม่ตีบก็เห็นแล้วเด้อครับเด้อแม่ตีบก็ได้
ครับผม บ้านนี้คือเอาไปเฮ็ดได้ครับผม
เอาไปสวดแล้วครับ
เอาไปสวดแล้วเป็น
ปูให้ปูนาคแล้วสวดให้
เป็นสิริมงคลหรือว่าเป็นอะไรครับผม
เป็นเมตตามหามงคลเป็นสิ่งนำโชค
เงินไหลกล้องทองไหลมา
อ๋อเป็นท่านบ่ครับ
แม่นแม่น
เอาครับบัดนี้ไปหาปูนาคคุณครับบัดนี้ พาพี่น้องไปหาปูนาค เป็นน้ำแนวทางจักหน่อยพี่น้อง ข้าตะวันเล่ไล่อยู่นี่จักเสียจังได เฮ้อได้สิบกว่าตัวละละคือ นี่ว่ามาส่วนทั้งพี่มันยังหลาย
นี่ได้ตะหนาปูเลย
นี่วะซักไว้แล้ววะ
ตักไว้หั่น
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเด้อครับอาปู่ชีปะขาวภูมิวัดภูมิว่าเจ้าที่เจ้าทานเมื่อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอชัย อ่างวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่าลูกหลานสิไปขออยู่พุ่นเด้อทางหมอปู่นาโคกะเอามวยเอาชัยให้ลูกให้หลาน เห็นตัวเลขตัวเบอร์ฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ได้พอเด้อสาธุ
ครับตอนนี้ปู่นาคเข้ากะ ไหว้ปู่ชีผาขาวอยู่นะครับเนาะ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง สมัยตะกี้ผู้นาคขึ้นว่าถ้าเขาเอาไปฝังไว้พี่น้อง บัดมาเห็นอยู่ในวัดอีพอแล้วจะค่อยหูจักว่ามันมีอีหลี
ครับ
ตะกี้ขึ้นว่าถ้าเขาจะเอาไปฝังไว้
อยู่ อัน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 นี้พ่ออยู่ในบริเวณวัดกุดแฮ
บริเวณวัดกุดแห่เฮาเลยพี่น้อง โอ้เอาดีๆผู้นาคสิได้ไป
นี่ครับเอาเอาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับอยู่ในวัดกุดแฮเด้อนี่ครับเด้อนี่
ผู้นาคสิได้ สิได้ไปตากแห้งแล้วก็สิได้เอาไปดอง
เห็นบ่ครับเป็น เป็นตัวจักจั่นเลย
ครับคำว่าไปดองเนี่ยหมายความว่าต้องเอาไปดองน้ำมันจันทร์
ดอกน้ำมันจันทร์มันบ่พอ
อ่าเอาดองน้ำมันจันทร์เจ้าก็สามารถจะปลุกเสกได้สิ่งของต่างๆ
อืม
ใส่น้ำมันจันทร์
ค่ะ
เสกด้วยคาถาจินดามณี นะพี่น้องอ่ะเอาแม่คู่จับไว้เด้อให้
ครับครับครับ ทางนี้ทางนี้อ่า แม่ป้อมก็เห็นแล้วครับนี่
สองตัวค่ะ
เห็นสองตัวแล้ว
ใส่สองนั่นนี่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 ครับนี่อีกตัวหนึ่ง
ของแม่จก อ่ารออันนั้นก็เอาวักจกมาพี่เด้อ
นี่ตัวนึง
นั่นตัวนึงเหยียบเด้อนั่น
เออนี่ตัวนึงนั่น
เอาเอาไม้เสียบไว้จังบ่หลง
อืมเอามามาเข้ามาบัดนี้
แล้วว่างกระเป๋าว่างไว้ย่านคนเหยียบ ย่านคนเหยียบ
นี่ล่ะบ้านเลไลบ้านจักรจันทร์พากันหาเอาเป็นสิริมงคลไปทั้งพุทธยังหลาย หาหาสุมาน้ำกันให้มันได้ครบสุขูสุคน โอ้ยปูเอ้ยเหยียบเป็นเหยียบ
นี่
นี่สองตัว
ไม่ใช่อะไรนะคนเอามาพี่แม่
นี่เด้อ
ปักไว้ใส่เราก็สิว่ายางเหยียบของมุเจ้าสิบัด
เอานี่เด้อ เสร็จละ เอาข่อยเห็นที่นี่ไหมนี่ นี่ นี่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 แม่งตัวเถิกย่างดี นี่นี่นี่ได้ได้ตัวผู้ย่างดี
เอาเขาคือหาขอเขาคือหาบ่ขอวะ
ซุ้มหนวดแดงๆตัวแม่นี่นี่ตัวผู้ด้วย
เสียบไว้เสียบไว้
มาเขาคือบ่รู้จัก
นี่
เขาบ่รู้จัก
ได้ฮอดมีฮอดตัวผู้นี่
เด้
นี่นี่นี่ตัวผู้
อื
หนวดดำๆนี่
ม
ใส่
นี่
นี่นี่
คือใส่บักโจกมายืมนะเป็นหยัง
นี่ตัวผู้มัน
โอ
หาไม่เสียบไว้แม่เด้อมันสิหลง
้มันสิขึ้นแห้ง
ข่อยบ่กล้าก้มหรอกข่อยย้าน
ฟูเฟืองก็เห็นอีกแล้วครับ
สี่ซุ่มหา
แต่ว่าได้ตัวผู้ย่างดีครับบาดนี้เห็นตัวผู้พร้อม อยู่หันเห็นตัวผู้เลยปูนั่นสามตัวเลย
แม่นบ่
อ่า
ว้ายต่อไปนี่สิบ่ได้ออกหาล่าจักรจันทร์ไล่ที่เฮา <laughs> เอาไปสวดไว้สวดไว้สวดไว้
พ่ออยู่หันสามตัวละปูได้
แต่ว่าผู้นาคเฮ็ดหยังไว้บ่ค่อยได้ให้ลูกศิษย์ลูกหานั่นดอกคันผู้บ่หามาละผู้นาคปลุกเสกให้จังซี่ได้
ตัวผู้ตัวนึง
ส่วนมากเก็บไว้หั่นละผู้มีบุญเขาเจ้าสิมาเอาน้ำฮ้อนออก
แม่นมานี่
แม่นตัวลูก
นี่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 ตัวผู้
เออเออเออ
นี่ตัวผู้
เออเออเออ
เธอหาไม้มาเสียบไว้แม่เธอสิ
ตัวผู้หนวดสีดำ
เดี๋ยว
ตัวผู้สีหนวดดำนี่
โอ้ตัวผู้สินดำสิ
ครับ
โอ้นี่เด้พ่อผู้
นี่แหละแนวแนวมันหายาก
หาไม้มาเสียบแม่เธอ
นี่แม่นบ่
แมน
ไป
ตัวผู้ปะ
จะมางมอยู่นี่ขอสิเลยเวลาโชคลาภไป
เออ
มาแม่
อืมมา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 
ไอ้ มาหาแม่
อยู่ไสล่ะ
ถ้าหาไม่มาเสียไปมันสิหลง
หาไม่ไปเสียไปก่อนหาไม่ไปเสียไปก่อน
ครับบัดนี้ก็ อย่าเฝ้าเลี้ยงบาดเลี้ยไล่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ พาพี่พาน้อง มาทางพี่กัน ได้จักตัวล่ะ
อันนึงมาท่านเป็นพวงเขาไหม
อืม โอ้ตัวนี้
อันนี้อยู่ในหูเนี่ยคนมันอยู่หูจงโปงนี่
อันอันนี้อันนี้หัก อีหยังเจาะปวกเจาะ
ตัวนี้บ่เอาดอก
บ่มีเขา
โอ้ตัวนี้มันหักตัวนี้
นี่มันหาออกจากกัน
หักก็ตัวนี้อืมเขาพอต้องพยายามใหญ่มันหัก นี่ครับบัดนี้ ปู่นาคเขาก็สิมาหนีเนาะครับเนาะ
เอาแม่
ครับ
มามาตรงนี้ก่อน
บัดนี้ก็เชิญพี่น้องเขาสู่ด้านในได้พี่น้องเด้อ เอาครับสิให้พี่น้องได้เบิ่ง ภายใน ครับบัดนี้ขออนุญาตบัตรครับปู่เด้อ เข้าในพี่ได้บ่ปู่
เออนั่งอะไรอยู่นั่นก็ได้ออกไปข้างในคุณก็ได้คุณ พอสิ
แม่ยิงอยู่ข้างนอกซะ
เพราะว่าสิได้เข้าไปเฮ็ดอะไรใน เออตั้งอันไปเฮ็ด
เอาครับบัดนี้พี่น้อง ปู่นาคเขาก็เริ่มแล้วเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวค่อยไป คารวะก่อน อนุญาตนั่งตามสบายเด้อ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วว่าเป็นที่เพิ่งพันเตไม้เพิ่งเจ้าคุณแก้วเลยสามขอเวลาหายตัวนี้เสียให้นี้แกได้มาอยู่ข้างทิ้งเจ้าดังไหน อันว่าต้นตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจขอให้เป็นนางงามมั่นใจหุ่งเฮืองเกษาผมเกศเจ้าดังดอกมาล่าทัศมือสิบเลี่ยนกระดังเตี้ยนตันไต หูสองกำขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นนางขอตอกขอแก้วนางป่ามาลงจักผู้แก้วตาเยี่ยมสองมวยขอให้เป็นนางขอทูปขอที่ไต บูชาแก้วยอดคุณในตอนสาธุเด้ออันว่าผู้โสหายโลโภปิตุฆาตก็ดีแล้วจะได้มาเกี่ยวของในเหนือแห่งเงียมโจร่างความกำบังหลายสิ่งจะได้มาเกี่ยวของหกผู้ขาประสงค์ตั้งต่อบุญสิทธิลาภพร้อมใช้โยดวงประเสริฐมั่งคละระดำพวกขน้อยยุเกษมอายุวันนะสุขะพละพร้อมใช้โยโดยยิ่งขอให้มาเสถียรอยู่อย่างในเหนือแห่งทิ้งก็ขาเด้อสาธุเด้ออีพ่ออีแม่บรมครูบูรพาจารย์เจ้าวัดเจ้าว่าแห่งวัดกุฏแห่วัฒนาราม พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลา มาส่งมา ครูบาอาจารย์สังผู้เป็นเข้าหวังว่าได้ว่าพูดบทท่าเที่ยวไปมาบ่กองย่อมแย่งยืดจนหัวตกเจ็บปวดและสถานอย่างใจสั้นในองค์พิษหวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากล่าวทรงทำหายโทษขอให้ลูกประตู
ครับหันเข้ามาข้างในครับพี่น้องหันเข้ามาข้างใน นี่ครับปู ปูนาคเฮาก็สิทำพิธีอยู่ข้างในนี่อีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเจอลูกแม่งอะไร พอเสียกับถูกมาปักแต่เข้าหลอกพอสิ ถูกมาปักลูก
ครับอีกสักครู่ก็จะเริ่มพิธีนะครับเนาะพี่น้องถ้าลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้อ
หาน้ำมาให้น้ำได้บ่เนี่ย
ครับ สำหรับแนวทางก็ได้มาแล้วนะครับพี่น้องเนาะปูเขาก็นี่มาเรียบร้อยแล้วบาทนี้พี่น้องเห็นไปครับพี่น้องเอาอันยกขึ้นในเบื้องแน่จักบาทแน่ครับพี่น้อง ได้แก่สี่หนึ่งเก้า นั่นครับสี่หนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
หาคนกินน้ำยาได้หาน้ำยาน้อยน้ำ
เอ่อเลข อ่าวัดกุฎแห่ของเฮาครับมื้อนี้ปู่นาคเฮาได้เดินทางมาขอโชคขอชัยขอโชคขอลาภฝากพี่ฝากน้องเฮาฝากเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาอยู่ที่วัดกุฎแห่ของเฮานี่ครับได้แก่สี่หนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ยาครับ ขอขอลงข้างล่างกับบ่มีแม่บ่ให้ให้ทั้งแม่
ขอ ขอสองตัวเพิ่นก็บ่ให้
แล้วบอกปฏิหารย์มีจริงลูกไปแว่บ่าย
อืม
อ้าว
พ่อไม่ถูกแต่ขอได้ตอนนี้ของยัง
บอกลูกสาธุสาธุว่าบางไม้พอบอกพอเพื่อทำบอกลูกบอกหลาน
อ่าครับพี่น้องเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะสุขุสุคนครับ
แต่ว่ายังสี่
เอา ครับให้พี่น้องสุขุสุคนสุขสุขคนบานนะครับเด้อจังใดก็ได้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อก็ฝากให้พี่น้องกด
สี่ยัง
เอาเอาน้ำเจ้าของนี่ละเอา
แชร์กดไลค์ฝากกดติดตาม
มาเอาเอาเพลในตาเด้อ
อ่า ให้ครับทางช่องฟูเฟืองนำโชคช่องปูนาคมหาลาภน้ำครับ
แล้วก็ไปถ่ายรูปภาพนี่ให้ผู้นาคเนี่ย
เอาครับเดี๋ยวสิไปถ่ายนะครับเด้อสำหรับจุดนี้ขอหยุดไว้แค่นี้สักก่อนขอให้พี่น้องโชคดีสุขุสุคนลำลำรวยๆไปน้ำกันนะครับเด้อสวัสดีครับ
อาสาเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน